Synchro ขึ้นเป็นนี่แล้วกัน
今天地を
กาไล Red Dragon Archfiend
荒ぶる魂、レッドデーモンドラゴン。
เราขึ้นตัวใหญ่เลยดีกว่า Double Tuning ผมว่าไม่น่าใช่ของขัดแล้วนะ น่าจะเป็นหมอบหลอก เอา Synchro ขึ้น สกาเลโนวาเลย Double Tuning นะครับ
荒ぶる荒ぶるぞ、
มา
俺の
จิตวิญญาณ
魂が
Red Demon
ダブルチューニング。
Double Tuning
王者と悪魔、今ここに交わる。荒ぶる魂よ、
โคตรเท่
創造の叫びを上げよ。いでよ、
มา
スカーレット・ノバドラゴン。
กาเลสโนวา นี่ไงพลัง5,000ตีไปเลย
キングの前にひざまずけ。
แม่งหลอกชัวร์เฮ้ย แม่งโหลดไอสัตว์
スカーレット・ノバドラゴンの攻撃。
そうはいかないよ。
โอ้
デマンドカード
โอ้ Magic Surrender
トラップ発動だよ。
โอเคครับ อยู่กับช่อง AlphaF Style ครับ วันนี้อยู่กับเกม Yugioh! Duel Links นะ ก็หลังจากห่างหายจากเกมนี้ไปนานนะ ก็กลับมาแล้ว พอดีติด Master Duel นะ ถ้าเกมนี้มันมี deck อะไรน่าสนใจก็จะพยายามหามาเล่นรีวิวให้กันนะ ก็วันนี้เราจะมาเล่น deck นี่นะครับ Red Demon นะครับ King จวย Jack Atlas เรานะครับ ก็ deck หลักๆ มันจะเน้น Synchro เป็นหลักนะครับ ธีมการ์ดที่ใส่ก็ใส่พวก monster เผ่าปีศาจเลเวล4นะ แล้วก็ใส่ monster Resonator นะครับเลเวล4กับเลเวล2นะ ไว้ Synchro ขึ้น Red Rising นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Red Demon นะครับ โดยธีมการ์ดหลักๆ มันก็จะเน้น monster เผ่าปีศาจนะ เพื่อเล่นคู่กับ skill Rolling Soul ก็มันยังเป็น deck ที่พอเล่นได้นะ ยังเล่นสนุกอยู่สำหรับ deck นี้ ก็มาดูที่ skill กันดีกว่า Rolling Soul นะครับ โอเคครับ มาดูที่ skill Rolling Soul นะครับ skill สามารถใช้ได้ 1 ครั้งต่อ duel นะครับ มาที่ skill แรกฮะ ส่ง monster เผ่าปีศาจบนมือเราลงสุสานนะ แล้วก็เอา monster Resonator หรือ monster level 4ธาตุมืดเผ่าปีศาจจาก deck ลงสุสานนะครับ สามารถ add การ์ด monster level 4ธาตุไฟเผ่าปีศาจขึ้นมือได้นะครับ คุณแล้วก็จะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ ยกเว้น monster Synchro monster แล้วก็ Tuner monster แล้วก็การอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือนะครับ ก็ skill นี้ทำให้ตัว deck มันเสถียรขึ้นนะ เป็นการส่ง monster เผ่าปีศาจสักใบเนี่ยลงสุสานก็ได้ถมหลุมฟรี แล้วก็ search monster level 4ธาตุไฟเผ่าปีศาจนะแล้วก็จะอาจ search ในส่วนของ Red Spinter ก็ได้นะครับ ไอม้าเนี่ยก็เข้าเงื่อนไขนะ เผ่าปีศาจธาตุไฟแล้วก็เลเวล4อาจจะมาขึ้น combo Synchro ไว้ขึ้น Red Rising ต่อก็ได้นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ สามารถใช้ได้1ครั้งต่อ duel เหมือนกัน มาที่ skill ที่ 2 ครับ ถ้าคุณควบคุม Red Dragon Archfiend หรือ Monster Red Demon เนี่ย สามารถเอาการ์ด Monster เผ่าปีศาจจากบน field นะครับ แล้วก็ในมือเราเนี่ยกลับเข้า deck นะ สามารถเซตการ์ด Red Lane จาก deck มาแปะบน field ได้ก็คือเซต Red Lane จากกับดักจากใน deck เรามาแปะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่เก่งมาก ไว้เล่นกับ deck Synchro เนี่ย มันสามารถ banish การ์ดที่ monster level ต่ำกว่า Synchro monster เราได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างโหดเลยนะทำให้ monster เรา unaffect ด้วย แล้วก็ได้ banish เขาด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งใบที่ใช้จังหวะได้ดีเนี่ยสามารถพลิกเกมได้เลย แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ ใน turn เนี้ย monster Resonator ที่ตั้งป้องกันเนี่ย จะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกนะ skill นี้มันรองรับมาไว้แบบสมมุติเวลาเราจะกด Red Demon Scarlight เนี่ย มันจะทำลาย monster ทั้งหมดบนสนามนะ เราก็อาจจะใช้ skill เนี้ยทำให้ Resonator มันไม่ถูกทำลายนะ ก็ deck นี้มันจะส่วนใหญ่จะขึ้นในเป็น Red Demon นะครับ แล้วก็แปะ Red Lane กับดักไว้สักใบนะครับ ไว้เป็น interrupt ขัดเขา แล้วก็ใส่พวก DDD โคก็ได้นะครับ ไว้ขัดพวก monster ที่จะจากหลุมอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ใบนี้นะครับ Skull Mesister เนี่ย เป็นเผ่าปีศาจเหมือนกัน ใบนี้ความสามารถมันคือ สามารถแปะปาเป็น hand trap ได้นะ จะทำให้ monster การ์ดฝั่งตรงข้ามใช้ skill ในสุสานไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ใส่มาค่อนข้างดีเลยนะ เพราะ deck สมัยนี้มันจะใช้ skill จากในสุสานไง ไอ้นี่มันสามารถบล็อกได้บล็อก skill ในสุสาน แล้วก็เป็นเผ่าปีศาจด้วยโอเคครับมาที่ Extra Deck นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Red Nova หรือ Scarlet Nova นะครับ ตัวนี้มันก็จะเพิ่มพลังโจมตี 500 ตามจำนวน monster Tuner ในสุสานนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ตัวใหญ่มากนะพลังโจมตีเยอะนะครับ Deck Red Demon เนี่ยมันจะเป็น deck combo OTK นะ monster มันจะพลังเยอะนะ แล้วก็มี skill ทำลายเคลียร์บอร์ดที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีในส่วนของ Scarlight Red Dragon Archfiend นะ ตัวนี้มันจะติดชื่อแทนเป็น Red Demon ร่างแรกด้วยนะ แต่ร่างแรกเราจะไม่ใส่นะ เราจะใส่ของตัวนี้แทน ตัวนี้มันสามารถทำลายก๊าซ monster ที่มีพลังโจมตีต่ำกว่ามันได้นะ ก็ไว้เคลียร์มอนได้ดีเลยตัวนี้ แล้วก็ Red Rising นะฮะตัวเปิด combo เราไว้ combo ขึ้นในส่วนของ Red Demon ต่อได้ แล้วก็มี Thailand Red Dragon Archfiend นะ ตัวนี้มันจะสามารถทำลายการ์ดทุกใบบนสนามได้เลยนะครับ แต่มันใน turn นี้มันจะโจมตีได้แค่ตัวเดียวนะ monster ตัวอื่นของเราจะไม่สามารถโจมตีได้ เป็นตัวระเบิดบอร์ดที่ค่อนข้างดีครับ แรง แล้วก็ไอ Hot Red Dragon Archfiend Bane นะครับ มันสามารถชุบ Red Demon Monster Red Demon ได้ เราก็จะชุบในส่วนของ Scarlight Red Demon ก็ได้ แล้วก็ Dark End Dragon เอาไว้ส่ง monster ลงสุสาน ก็ประมาณนี้ ไปดู replay แล้วมันจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้เป็นกำลังใจให้ช่องเราในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ไปดู replay กัน โอเคครับ มาดู replay กันนะครับ ก็ได้เริ่มก่อนนะครับ
力
อ่าฮะ
デュエル。
ผมกดสกิล Rolling Soul เลยนะครับ เอา monster เผ่าปีศาจบนมือเราลงสุสานนะ แล้วก็เอา monster Resonator จาก deck ลงสุสานนะ search ในส่วนของ monster ที่มีเป็นเลเวล4ธาตุไฟเผ่าปีศาจนะ search ม้าไฟมาครับ Red Sprinter
来い。レッ ドスプ リンターの効果発動。
Normal Summon Red Sprinter นะสกิลมันถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster ใบอื่นนะสามารถ
自分の手札墓地からレベル3以下の
ชุบ monster tuner ในสุสานได้
悪魔族チューナー一体を見るがいい。
ชุบ
赤き竜よ、
นี่มา Crimson synchro ขึ้น Red Rising
エンマを呼びよ、いでよ。レッ ドライジングドラゴン。
Red Rising เมื่อ synchro มานะครับ ก็จะชุบ
レッドライジングドラゴンの見るがいい。
Crimson Resonator ต่อได้
モンスター効果、
แล้วก็
チューナーモンスターフォ ースリゾネーター。
Crimson Resonator นะครับถ้าเราควบคุมเป็น monster Dragon ธาตุมืดเนี่ย ใบเดียวเนี่ย สามารถอัญเชิญ monster Resonator อีก 2 ใบจากใน deck ได้
チューナーモンスターレッドリゾネーターの
แล้วก็ special มา กิล Red
効果発動。
Resonator นะครับ สามารถ target monster บนสนาม 1 ตัวนะ เอาพลังโจมตีมาเพิ่ม100 point นะครับ เพิ่มไป 2,001 นะ
王者の方向、今天地を揺るがす
ขึ้น Red Demon Scarlight ต่อ
荒 ぶる魂、レッドデーモンドラゴンスカーライト。見るがいい。
แล้วก็กดสกิล Rolling Soul อีกทีนะครับ เก็บ monster เผ่าปีศาจบนมือนะครับ แล้วก็เอา monster Resonator จากบนสนามเนี่ยกลับเข้า deck นะครับ เอากับดัก Red Rain มาแปะ
カードをセットだ。開山鳴動、
Synchro ครับขึ้นต่อเป็น Red Demon Bane
山を裂き天魔竜。ターンエンド。
จบ turn ไปนะครับ
遠慮なく行くぜ。
เราจะมี1 interrupt นะครับ
俺のターン。
Red Rain ถ้าเราควบคุม monster synchro level 8 หรือสูงกว่าเนี่ยมันสามารถ banish monster ทุกตัวนะครับ ที่มีเลเวลต่ำกว่า monster เราได้ก็เลเวล10 เลยนะ แล้วก็มีอีกาไว้คอยปา move หลุมขัดเขาด้วย
ドロー。早々せ
อีกฝั่งเป็นเคียวิงสปีดลอยอะครับ
モンスター効果発動。スピードロイドベイゴマックスの効果発動。
เราก็รอหาจังหวะขัดเขาเลยนะ
スピードロイドタケトンボーグ。
この瞬間、
เขาเรียกมา 2 ตัวแล้วผมเปิด Red Rain สวนไปเลยนะ
リバースカードオープン。トラップ発。
スピードロイド
banish มอนเขา
ダブルヨーヨー。ダブルヨーヨーの効果発動。
甘いぞ。
เขาจะชุบ monster ในสุสานนะ
モンスター効果発動。
ผมปาอีกาสวนไปเลยนะ ไม่ให้เขาชุบ move หลุมเข้าไป
これで俺は
เขา
惜しみなく行く。
ターンエンドだ。
หมอบการ์ดจบ turn นะครับ
俺のドロー、
ผม
モンスターレッドデー モンベリアルの
normal summon 1 ตัวนะครับ แล้วก็กดสกิลเบนนะ
効果発動。
tribute เมื่อกี้เป็นค่าคอนนะ แล้วก็ชุบ Scarlight Red Demon มา
荒ぶる魂、レッドデーモンドラゴンスカーライト。
ชุบมันมานะครับ
レッドデーモンベリアルの
เอาเบนตีครับ
そうはいかないぜ。
グレート
リバースカードだ。
モンスター効果
อีกฝั่งจะ
トラップ発動。
発動。
เปิดกับดักผมก็ปาอีกาอะไรไปนะครับ
チューナーモンスター赤目のダイスと。
レッドデーモンベリアルのレッドデーモン来い。
แล้วก็ Red Demon Bane นะครับเมื่อมัน
モンスターを特殊召喚。
inflict damage ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย สามารถอัญเชิญ monster 2ตัวจากใน deck แล้วก็ในสุสานนะครับ เรียกมา
チューナーモンレッドリゾネーターの効果発動。
แล้วก็ Red Resonator ได้เพิ่ม life point ต่อ
レッド デーモンドラターンエンド。
ก็ตีไป
おかげで目が覚めたぜ。
貴様の先にはもう道。
เขาก็ยอมไปครับ
この
หลักๆ deck Red Demon จะเล่นประมาณนี้แหละ ถ้าเริ่ม turn แรกนะ ก็ลำบอร์ดขึ้นในส่วนของ Red Demon แล้วก็การ์ดกับดัก Red Rain แปะนะครับ แล้วก็รอขัดเขา ก็เดี๋ยวไปดู replay กันครับ โอเคครับ มาดูอีก replay นะครับ ฝั่งได้เริ่มก่อนครับ นะ6 win เลย
見事に
เขาใช้ skill performance นะ
デュエル。
ก็เป็นการ์ดพวก
ここです。
ธีมตัวตลกอะครับ
墓地のダメージジャグラーを除外して
แล้วก็รอเขาลำไป
効果発動。エンタメイジ。
อ่าฮะ
僕はリンク召喚。墓地へ送られたエンタメイジ。エンタメイジ。見事。
มันก็นี่มา
エンタメイジ。僕は
มัน exit ขึ้นเป็นแมลงสาบนะครับ
モンスターをエクシーズ召喚。僕はこれでターンエンド。
แล้วก็หมอบการ์ด
俺のターン。
ไอแมงสาบนี้ต้องระวังนะ ถ้าเรามีการ์ดบนมือกับการ์ดบนสนามมากกว่าการ์ดบน field ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันจะสามารถทำลายการ์ดเราได้ต้องระวัง
ドロー。
ผมปาไซโคนไปก่อนเลยนะครับทำลายแผงหลังเขา
手札から速攻魔法モンスター効果
กด Crimson Resonator นะครับถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster อยู่สามารถสเปรย์มันต่อได้
来い。モンスターを特殊召喚。来い。
แล้วก็
風来王ワイルドワインド。
ไอเสือเนี่ย ถ้าเราควบคุม monster เผ่าปีศาจที่มีพลังโจมตี 1,500 หรือน้อยกว่า สามารถอัญเชิญแบบพิเศษต่อได้นะครับ
赤き竜よ、
Synchro ขึ้นเป็นเลเวล6 Red Rising
エンマを 呼び起こす。いでよ、レッドライジングドラゴンのいでよ、
ก็ combo ตามปกตินะครับ ชุบ Crimson Resonator
王者の方向、今天地を揺るがす。
ขึ้น Scarlight
荒ぶる魂、
Red Demon Archfiend ครับ
レッドデーモンズドラゴンスターライトの
กด skill นะครับสามารถทำลาย monster ที่อัญเชิญแบบพิเศษทั้งหมด
効果発動。アブソリュートパワーフレーム。
นะครับ ที่มีพลังโจมตีหรือเท่ากันกับตัวมันเนี่ย แล้วก็ inflict ตัวละ 250 damage นะ 2 ตัวก็ 500 inflict
墓地へ送られたことで
モンスター効果
500 ไอตัวตลกนะจะดึงชุบต่อผมปาอีกาไปเลยนะไม่ให้เขาชุบ
トリッククラウンの効果発動。
チューナーモンスタ ー
normal summon monster 1 ตัวครับ
サイズンメイド
synchro ขึ้นเป็นเบนนะครับ
山を裂きエンマ竜
เขาก็ยอมครับ
キングと
เห็นได้ว่าพลังทำลายบอร์ดมันค่อนข้างสูงเลยนะ deck Red Demon นะ power มันเน้น power นะได้ทำลายมอนได้ inflict damage ด้วย ก็เดี๋ยวไปดูอีก replay กันครับ โอเคครับมาดู replay กัน อีกฝ่ายเป็น skill Red Eye Reborn
力を
Zombie นะครับ Undead Reborn เลยพวกซอมบี้ เขาได้เริ่มก่อนนะครับ เขาก็โม่หลุมซอมบี้อะไรของเขาไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง deck meta นะครับซอมบี้ แต่บนมือผมมีนี่ในส่วนของ Skull นะ มันสามารถ negate การใช้งาน monster ในสุสานเขาได้ เดี๋ยวเราก็รอขัดเขานะ เขาก็ลำไป เขากดตัวตลกนะครับ ผมปา Skull ไปเลยนะ negate การใช้งานในสุสานไป ไม่ให้เขาใช้ ไม่ให้ชุบ เขาดึง Skull มา เขาหมอบการ์ด2ใบจบ turn Turn ผมนะกด Rolling Zone ครับ เอา monster เผ่าปีศาจแล้วก็โม่ Resonator จาก deck ไป search ม้าไฟมานะครับ แต่ใน turn นี้ผมเล่นอะไรไม่ได้นะ เพราะว่า ไอ้ม้าไฟมันจะชุบ Resonator ได้ก็ต่อเมื่อ monster บน field เราต้องไม่มีนะ แต่เราติด Skull บน field นะทำให้ชุบไม่ได้ ทำให้ผมต้องหมอบแล้วก็จบ turn ไปนะ
攻めてこい。
รอจังหวะ หาจังหวะเล่นนะ เขากดม้านะ กด skill ในหลุม ผมปา Skull ในมืออีกใบนะครับ ไม่เขาใช้ skill เขาตีมา
惜しみなく行くぞ。
เพื่อผมจั่วนะบอร์ดเราโล่งแล้ว เราใช้ม้าไฟ Red Sprinter ได้แล้ว ชุบ Resonator มา synchro ขึ้น Red Rising Red Rising ดึง Crimson Crimson ดึง Resonator มาครับ Red ได้เพิ่มพลังชีวิตด้วย Double Tuning เลยนะครับ
王者と悪魔、今ここに交わる。
ก็เป็น ในส่วนของ Tyrant นะครับ
レベル10レッドデーモンズドラゴンタイラント。
Tyrant นะ มาเลย ผมกด skill Rolling Soul นะครับ
効果発動。
กด skill Rolling Soul คือ
インフェルノ。
Monster Resonator ที่ตั้งป้องกันจะไม่ถูกทำลายจากการเอฟเฟกนะ แล้วก็ต่อด้วย Tyrant นะครับ สามารถทำลาย monster เอ้ยทำลายการ์ดทั้งหมดบน field นะครับ แต่ใน turn นี้ monster ตัวอื่นจะไม่สามารถโจมตีได้นะ ก็ทำลายไปเลยนะครับ เขาเปิดเวทเก็บซอมบี้ ทำลายหมดเลยนะครับ แต่ Red Resonator จะไม่ทำลายเพราะผลจาก skill เรานะครับ แล้วก็สเปนในส่วนของ Luna Dark Spirit นะ banish monster ธาตุมืดในสุสานครับ อัญเชิญมันมาแบบพิเศษได้
レッドデーモンドラゴンタイラントの
Tyrant ตีไป
クリムゾンヘルタイド。
เขาชุบ Red Eye Zombie มา
貴様の先にはもう道はない。
อ้าว
諦めろ。
เขาก็ชุบอะไรมาพวกซอมบี้ ขึ้นในส่วนของไอ้ตัวนี้มา ไม่เขา banish Tyrant เราไว้นะครับ ขึ้นเป็นชิรานุยต่อด้วย ชิรานุยเก็บมอนเรา เขาก็ตีมานะ แต่ดีนะเรายังรอดนะ เพราะ life point เอเลส Resonator มันช่วยไว้
ドロー。
เรา กด banish เสือในสุสานนะ เอา monster Resonator ขึ้นมือ
モンスター
Crimson นะ เมื่อเราไม่ได้ควบคุม monster สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ แล้วก็ได้เสือโดดต่อนะครับ synchro เลย combo เลย Red Rising
レッドライジングドラゴンの
ดึง Crimson
モンスター
Crimson ดึง Resonator มาอีกใบ
フォースリゾネート王者の方向。
ขึ้น Scarlight เลยนะครับ
荒ぶる魂、レッドデーモンドラゴンスカーライト。カイザン冥道
กาไลท์ synchro ขึ้นเป็นเบนนะครับ
山を裂き
พลัง 3,500 จะตีเลดอาร์เขานะ
エンマ竜レッドデーモン。ただ俺は。
เขาก็ยอมก่อน ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็น deck ที่ยังเล่นสนุกอยู่นะสำหรับ deck synchro Resonator ไอ deck แจ็คแอตลาสเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ ดู replay มาแล้วเรามาดู gameplay จริงบ้างดีกว่า เราไปกด rank เลยนะครับ ก็ยังเป็น deck ที่เล่นสนุกนะครับ Red Demon ก็เป็น deck combo OTK นะ ไอพวก Red Demon เนี่ยพลังมันเยอะตัวมันใหญ่ เน้นตีชุดเดียวอะทำลายบอร์ด เจอยูเบลอะ Come on bro อ๋อได้เริ่มหลัง
見せて
โอ้ยฮีโร่บอลด้วยเด็กยูเบลเนี่ยออส
力を見せてやろう。俺の
デュエル、デュエル。見せてあげるよ、本当の愛を。僕のターン。
デュエル。
เพย์แมทสวยไว้ยูเบล
手札から魔法発動だよ。
โอ้เนออสฟิวชั่น เนออสคูเกอร์แน่นอนครับ อ่าฮะ
見せてあげるよ。
เนออสคูเกอร์
モンスターを特殊召喚。カードをセット。
俺のターン。
<laughs> ターンエンド。
ドロー。
มันเหมาะอะไรวะ อาจจะเป็น super fusion ก็ได้นะ หรือจะเป็นกับดัก อ่าฮะ ปึ๊บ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 เรานี่เลย กด skill นะครับ
見るがいい。
ทิ้ง monster เผ่าปีศาจบนมือ ทิ้งไอ้นี่ไปเลยก็ได้สเกลไม่น่าได้ใช้แล้ว เอา คิมสันลงหลุมไป เอามาไฟมาเลสปินเตอร์ normal summon
来い、レッドスプリンター。レッドスプリンターの効果発動。
มาไฟไป เลสปินเตอร์ ชุบมอน
自分の手札墓地からレベル3以下の
ชุบคิมสันมา
悪魔族いでよ。モンスターを特殊召喚。
synchro ขึ้นเลดไลซิ่งนะครับ มา
赤き竜よ、エンマを呼び起こす。いでよ、レッドライジング。
เลดไลซิ่ง
レッドライジングドラゴンのモンスター効果。
ชุบคิมสันต่อ
見るがいい、モンスターを特殊召喚。
มันไม่โหลดเลย มันแซงมันไม่น่าใช่การ์ดกับดัก หรือจะเป็นเวทเคลียร์แผงหลังก็ได้ อ่ะ กดคิมสันต่อนะครับ
モンスター効果発動。
สเปรย์ เรโซเนเตอร์2ตัวมา
チューナーモンスター、フォースチューナーモンスター、レッドリゾネーター。
เลดรีโซเนเตอร์นะครับจิ้ม
レッドリゾネーターの効果発動。
monster 1ตัว เอาพลังชีวิตมาเพิ่มให้เรา เพิ่มมา 3,000 อ่าฮะ เดี๋ยวเราคิดกันเราจะเคลียร์ เนออสคูเกอร์เขายังไง เพราะไอ้เมื่อคูเกอร์มันตายเดี๋ยวมันเรียกเนออสไวท์แมนมาต่อได้ไง ขอคิดแป๊บนะ 80 ผมเอา ดีโค
モンスター効果発動。
มูฟไอเนออฟฟิวชั่นทิ้งไปก่อนเลยกัน อ่าฮะ แล้วก็ กด synchro ขึ้นเป็นนี่แล้วกัน
王者の方向、今天地を
กาไลเลดดากอนอาร์คฟิน
荒ぶる魂、レッドデーモンドラゴン。
กาไลมา อ่าฮะ เดี๋ยวกด skill นี่นะครับ
パワーで
ใน turn นี้ monster Resonator ที่ป้องกันจะไม่ถูกทำลายนะ แล้วก็กด
レッドデーモンドラゴンスターライトの効果発動。アブソリュート
เรดเดมอนไป Power
パワーフレーム。
この瞬間、モンスター効果
Flame เนียสคุกเกอร์มันเรียก
発動だよ。
เนียสไวแมนมาเรามีสเกลนะครับ
モンスター効果発動。
มึงจะเรียกนี่หรอ ไม่ให้เว้ย เราขึ้นตัวใหญ่เลยดีกว่า Double Tuning ผมว่าไม่น่าใช่ของขัดแล้วนะ น่าจะเป็นหมอบหลอก เอา synchro ขึ้น สกาเลโนวาเลย Double Tuning นะครับ
荒ぶる荒ぶるぞ、
มา
俺の
จิตวิญญาณเรดเดมอน
魂がダブルチュ ーニング。
Double Tuning
王者と悪魔、今ここに交わる。荒ぶる魂よ、
โคตรเทพ
天地創造の叫びを上げよ。いでよ、
มา
スカーレット・ノバドラゴン。
กาเลตโนวา นี่ไงพลัง 5,000 ตีไปเลย
バトルだ。キングの前にひざまずけ。
แม่งหลอกชัวร์เฮ้ย แม่งโหลดไอสัตว์
スカーレット・ノバドラゴンの攻撃。
そうはいかないよ。
โอ้
リバースカード
โอ้ Magic Surrender
オープン。トラップ発動だよ。
諦めん。
ไอ้เหี้ย ดีนะ พอมาใน Duel Link มันจะ inflict damage ครึ่งหนึ่งนะ
ターンエンド。
さあ行くよ。
さあ
僕のターン。
攻めてこい。
ถ้าเป็นใน Master Duel หรือเกมอื่นเนี่ยมันจะ
ドロー。
inflict damage เต็มไปเลยนะ 5,000 แต่พอมาใน Duel Link แล้วไอ้พวกการ์ด inflict damage มันจะเหลือแค่
手札から魔法発動だよ。
ครึ่งหนึ่งกด Dark Hole ทำลายแต่ไม่ทำลาย
カードを伏せるよ。
เพราะว่า Scarlet Nova จะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ครับ
手札から速攻魔法発動だよ。
เขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรของเขาอ่ะ
この僕。
この荒ぶる魂の真。
ยูเบ ลอะไรของคุณนะเฮ้ย แหม่สวยงามนะครับ แม่งตกใจเลยเปิด Magic Surrender สวนกูมา <laughs> นึกว่าต้องโดน 5,000 และดีนะโดนแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะฮะ ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ deck Synchro Red Demon ยังพอเล่นได้นะครับ ก็ใส่พวกของขัดหลุมไปหน่อยก็พวกอีกาอะไรเงี้ย ไอ้สเกล ใบนี้ก็ค่อนข้างดีเลยครับ ก็ อย่างที่เห็นก็ได้ใช้นะ ไว้ขัด การใช้ skill ในสุสานได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ deck Red Demon นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะติชมกันได้ ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อยากให้ทำ deck อะไรหรือรีวิว deck ไหนในเกม Duel Links ก็บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม